กับอีกหนึ่งสินเชื่อนะครับที่ถูกกฎหมายครับ เป็นสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์เพื่อพ่อค้าแม่ค้าครับผม ที่เขาบอกว่ายืมง่ายนะครับ แล้วก็ไม่เช็คเครดิตบูโรครับ ไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกันนะครับ หรือว่าบุคคลค้ำประกันใด ๆ ด้วยครับ สวัสดีครับ Pepper Mochi Variety นะครับ วันนี้กลับมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะครับ ช่องสาระดีๆนะครับ เกี่ยวกับสินเชื่อ ประกัน การออม และ How to Make Money นะครับสำหรับใครนะครับที่เข้ามาแล้วยังไม่กดติดตาม รบกวนช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผม แล้วก็วันนี้ครับอย่างที่เกริ่นไว้ตะกี้นะครับว่าวันนี้จะแนะนำสินเชื่อดีๆนะครับ สินเชื่อ นาโนไฟแนนซ์ นะครับ อีกหนึ่งแบรนด์นะครับที่เขามาแรงนะครับ และก็ถือเป็นสินเชื่อ นาโนไฟแนนซ์ เพื่อพ่อค้าแม่ค้าแห่งปีเลยครับผม ซึ่งสินเชื่อในวันนี้ก็คือสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์ของศรีสวัสดิ์นี่เองนะครับผม ถือว่าเป็นขวัญใจพ่อค้าแม่ค้าอีกแบรนด์หนึ่งเลยนะครับ ซึ่งน่าจับตามองมากครับ ตรงที่ว่าเขาไม่เช็คเครดิตบูโรนะครับ แล้วก็กู้ด่วนอนุมัติสูงสุดถึง หนึ่งแสน บาทเลยครับผม เรามาดูขั้นตอนและวิธีการขอสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์ตัวนี้กับทางศรีสวัสดิ์เขาเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เตรียมเอกสารในการขอสินเชื่อนาโนศรีสวัสดิ์ครับผม สองครับ สามารถค้นหาสาขาศรีสวัสดิ์ที่ใกล้บ้านเราที่เราสะดวกนะครับ สามครับ แจ้งเจ้าหน้าที่เขานะครับ ว่าเราจะมาขอสินเชื่อนาโนศรีสวัสดิ์นะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งเขาบอกว่าเป็นสินเชื่อร้านโชห่วยนะครับผม หรือสินเชื่อเพื่อพ่อค้าแม่ค้านี่แหละครับผม สี่ครับ ก็กรอกข้อมูลการขอสมัครสินเชื่อตัวนี้ครับ พร้อมแนบเอกสารเขานะครับ ห้าครับ รอเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับครับ เพื่อยืนยันร้านค้านะครับ พออนุมัติแล้วก็หกเลยครับผม รอรับเงินอนุมัตินะครับ ตั้งแต่ ห้าพัน บาทขึ้นไปถึง หนึ่งแสน บาทครับผม โดยเขาจะโอนเข้าบัญชีธนาคารที่เราแจ้งเขาไว้ครับผม ย้อนกลับมานะฮะที่ขั้นตอนแรกนะครับ สินเชื่อเพื่อพ่อค้าแม่ค้าตัวนี้นะครับ เป็นนาโนไฟแนนซ์นะ ขั้นตอนแรกในการเตรียมตัวกู้เงินศรีสวัสดิ์เขานะครับ ในเรื่องของเอกสารมันมี สอง กรณีนะครับ กรณีที่หนึ่งนะครับ เป็นเจ้าของร้านเอง และเป็นเจ้าของบ้านนะครับ หรือว่าตึกแถว หรือห้องแถวหรืออาคารพาณิชย์นะครับ ก็คือเรียกว่าเป็นสถานะเจ้าบ้านนี่แหละ ให้ใช้นะครับบัตรประชาชนนะครับ ทะเบียนบ้านนะครับ แล้วก็ใช้ใบจดทะเบียนพาณิชย์นะครับ หรือใบทะเบียนการค้านะครับ อายุ สอง ปีขึ้นไปนะครับ แล้วก็สี่นะครับ ใช้สมุดบัญชีธนาคารนะครับ ที่ต้องการให้เขาโอนเงินกู้ให้เรานะครับ ห้าครับ statement ครับ ย้อนหลัง หก เดือนครับผม ถัดมาอีกกรณีหนึ่งเป็นกรณีที่สองนะครับ เราเป็นเจ้าของร้านนะครับ เรามีหน้าร้านเป็นเจ้าของร้านนะครับ แต่ในทะเบียนบ้านเนี่ยไม่ใช่สถานะเจ้าบ้าน หรือเป็นผู้ที่มีชื่อในทะเบียนบ้านนะครับ ให้ใช้เอกสารดังนี้ครับ หนึ่งครับ บัตรประชาชนผู้กู้นะครับ สองครับ บัตรประชาชนผู้ค้ำประกันนะครับ สามครับ ทะเบียนบ้านผู้กู้นะครับ สี่ครับ สำเนาทะเบียนบ้านของผู้ค้ำประกันนะครับ ที่มีชื่อผู้ค้ำประกัน ทะเบียนบ้านต้องไม่ตรงกับผู้กู้นะครับ ห้าครับ ทะเบียนพาณิชย์ สอง ปีขึ้นไปนะครับ หรือว่าใบจดทะเบียนการค้านี่เองนะครับ หกครับ สมุดบัญชีธนาคารนะครับ เอาให้ตรงกับชื่อผู้กู้นะครับ ซึ่งที่จะให้เขาโอนเงินเข้าให้เรานะครับ เจ็ดครับ statement เดินบัญชีย้อนหลัง หก เดือนครับผม แล้วก็มี notice นิดนึงนะครับ เขาบอกว่ากรณีที่เราเปิดร้านมานานแล้ว เพิ่งจดทะเบียนพาณิชย์นะครับ ระยะเวลาที่จดทะเบียนพาณิชย์เนี่ยเกิน หนึ่ง ปีนะครับ แต่ไม่ถึง สอง ปี สาขาเขาจะเป็นผู้พิจารณาเป็นเคส by case ไปนะครับ แต่ถ้าต่ำกว่า หนึ่ง ปีเลยเนี่ย อันนี้จะไม่เข้าเงื่อนไขเขาเลยครับผม ส่วนมาขั้นตอนที่สองนะครับ ในการค้นหาสาขาใกล้บ้านนะครับ ถ้าเอาแบบง่ายที่สุดเลยนะ ที่เปเปอร์ลองสอบถามข้อมูลแล้วนะครับ ให้โทร หนึ่งหกห้าสอง ครับ แล้วก็ติดต่อเจ้าหน้าที่กดศูนย์นะครับ แล้วก็แจ้งเขาเลยนะครับว่าบ้านเราอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ มีสาขาไหนที่ใกล้เราบ้างนะครับ ขั้นตอนที่สามนะครับ ติดต่อเจ้าหน้าที่สาขานะครับ เราก็เข้าไปที่สาขานะครับ แล้วก็แจ้งเขาว่าเราต้องการสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์นะครับ หรือที่ชื่อว่าสินเชื่อโชห่วย หรือสินเชื่อเพื่อพ่อค้าแม่ค้านี่เองครับ ขั้นตอนที่สี่นะครับ กรอกข้อมูลสมัครสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์ตัวนี้ครับ โดยที่ง่ายมากเลยครับ ตรงนี้ไม่ยุ่งยากนะครับ เจ้าหน้าที่เขาจะช่วยอธิบายให้เรานะครับ เราก็กรอกปกติครับ จะมีในส่วนของข้อมูลเบอร์โทรนะครับ ก็ให้เราใส่เป็นเบอร์โทรที่เราสะดวกติดต่อที่สุดนะครับผม ถัดมาในส่วนของแผนที่เขาอาจจะให้เราวาดรูปแผนที่คร่าวๆนะครับ ตำแหน่งที่ตั้งของร้านค้าเราให้เขานะครับ แล้วก็สุดท้ายในส่วนของบัญชีรับเงินนะครับ ก็เป็นบัญชีตัวเลขที่ชัดเจนนะครับ ห้าครับ รอเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบหน้าร้านค้าเราครับ ซึ่งเมื่อเรากรอกข้อมูลเรียบร้อยกับเจ้าหน้าที่เขาใช่ไหมครับ เจ้าหน้าที่ก็จะนัดวันนะครับ เพื่อลงพื้นที่มาตรวจสอบร้านค้าเราครับ ซึ่งเขาบอกว่าบางสาขาเนี่ยอาจจะให้เรารอนิดนึงนะครับในการนัดวันนะครับ แต่ส่วนมากจะไม่เกิน ห้า วันทำการครับ ที่จะได้รับการตรวจสอบหน้าร้านครับผม โดยเมื่อเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบหน้าร้านครับ จริง ๆ ไม่ซีเรียสไม่ยุ่งยากเลยนะครับ เขาก็แค่จะมาถ่ายรูปหน้าร้านค้าเรานะครับ เพื่อประกอบการพิจารณาครับ ถ่ายพวกพื้นที่ร้านค้า บริเวณรอบๆร้านค้า บริเวณภายในร้านค้าแค่นี้เองครับ ง่าย ๆ ครับ โดยส่วนมากนะครับเขาจะถ่ายรูปร้านค้า รูปป้ายร้านค้า รูปเจ้าของร้านนะครับ แล้วก็รูปเจ้าของร้านคู่กับร้านครับ ง่าย ๆ ไม่นานครับ แค่นี้เอง สุดท้ายนะครับในขั้นตอนที่หกนะครับหลังจากว่าเรื่องได้รับการอนุมัติแล้วนะครับ หลังจากเขามาตรวจสอบร้านค้าแล้วครับ เราคุยกับเจ้าหน้าที่เขาได้เลยครับ จากข้อมูลที่ได้มาส่วนมากใช้แค่ หนึ่งถึงสาม วันทำการนะครับ ก็จะได้รับการอนุมัติแล้วครับ โดยซึ่งถ้าหากเราผ่านเนี่ยส่วนมากจะมีเจ้าหน้าที่ศรีสวัสดิ์เขาโทรแจ้งผลอนุมัติกับเราครับผม หรือถ้าหากคนที่มานะเขาเป็นหัวหน้าสาขาเองเลยนะครับ ข้อมูลเขาบอกไว้ว่าบางทีหัวหน้าสาขาเนี่ยเขาสามารถแจ้งผลอนุมัตินะครับ วงเงินและทำสัญญากู้เงินตอนนั้นได้เลยด้วยครับผม ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ ถ้าหากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์ตัวนี้นะครับ ของศรีสวัสดิ์เขาเนี่ยสามารถโทรได้ที่เบอร์ หนึ่งหกห้าสอง นะครับ เมื่อกี้เปปเปอร์ลองโทรแล้วครับ รอสายไม่นานนะครับ แล้วก็สอบถามข้อมูลเพิ่มครับ เขารับสายไวมากครับ แล้วก็ตอบข้อมูลให้เราได้ชัดเจนมากครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ชมนะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้าไม่มากก็น้อยนะครับผม อย่าลืมนะครับ ใครยังไม่กดติดตามกดติดตามแบบ Subscribe นะครับรูปกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ทุกวันอังคารพฤหัสและวันเสาร์นะครับ พบกันใหม่กับคลิปสินเชื่อใหม่ๆ คลิปหน้านะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ